ในขณะที่ความตึงเครียดอีกเหตุหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหลังจากที่มีหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นั้นได้รายงานความเคลื่อนไหวว่าทางด้านสหรัฐอเมริกาโดยนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนของสหรัฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สั่งถอนกำลังทหารที่ประจำการอยู่ในเยอรมนีเนี่ยนะฮะให้ออกพ้นจากเยอรมนีในเดือนกันยายนนี้ เก้าพันห้าร้อย นาย เก้าพันห้าร้อย นายครับคือเดิมเริ่มแรกเดิมทีนั้นเนี่ย สหรัฐเองส่งทหารเข้าไปประจำการอยู่ในเยอรมนีตอนนี้เนี่ย สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นาย เยอะมากนะ
อืมค่ะ
เยอะมากแต่ว่าอย่าลืมว่าสหรัฐนั้นเป็นแกนนำของกลุ่มนาโต้และประเทศยุโรปนั้นก็เป็นสมาชิกของกลุ่มนาโต้เขาก็จะใช้กลุ่มทหารเนี่ยร่วมกันดังนั้นเนี่ยมีทหารสหรัฐไปอยู่ในเยอรมนีเนี่ย สามพัน สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นายก็เลยมีการสั่งบอกว่าให้เคลื่อนกำลังออกมาเนี่ยจำนวน เก้าพันห้าร้อย นายนะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนกำลังทหารมาโดยตลอดแต่ถามว่าทำไมอยู่ๆเนี่ยสหรัฐถึงไปลดจำนวนทหารในเยอรมนีเกือบเกือบหมื่นนายนะเขาบอกว่าเนื่องจากเกิดความขัดแย้งระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้าน
ค่ะ
ผู้นำของเยอรมนีก็คือนางอังเกลาแมร์เคิลนะฮะนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีมีความขัดแย้งกันอยู่หลายประการแต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้น
อืม ค่ะ
น่าจะเกิดจากเรื่องของการต่อท่อก๊าซ นอร์ทสตรีม สอง ที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเสนอตัวเนี่ยเป็นผู้ที่จะขายก๊าซเนี่ยให้กับประเทศในยุโรปนะครับโดยสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนะถามว่าแล้วสหรัฐเนี่ยไปเอาก๊าซมาจากไหนที่จะส่งให้ยุโรปสหรัฐนั้นก็มีบริษัทที่สัมปทานอยู่แถวทะเลเหนือ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
นะแถวทะเลเหนือก็จะต่อท่อก๊าซแล้วสหรัฐนั้นไปลงทุนสร้างโรงงานก๊าซเนี่ยในเดนมาร์กเพื่อที่จะกระจายก๊าซเนี่ยให้กับประเทศต่างๆในยุโรปแต่ปรากฏว่าเยอรมนีเนี่ยนะฮะไมเคิลอังเกลาไมเคิลนั้นไปจับมือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วไปต่อท่อก๊าซเนี่ยจากรัสเซีย
อา
ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรแล้วมาขึ้นที่เยอรมนี นะฮะสองเส้นแล้วนะฮะเส้นแรกสำเร็จไปแล้วนะครับนี่เป็นเส้นที่สองซึ่งจะสำเร็จเนี่ยปลายปีนี้ทั้งสองเส้นรวมกันแล้วเนี่ยจะมีจำนวนก๊าซที่จะส่งให้กับประเทศในยุโรปเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะกว่า
อืม ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เนี่ย นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นตันนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาล
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่พอใจเพราะเหมือนกับว่าโดน นายกหญิงของเยอรมันนั้นหักหน้า
อ๋อ
นะฮะก็เลยสั่งถอนกำลังทหารเรื่องนี้น่าติดตามอย่างยิ่งคุณผู้ชม